เราว่ามันกระทบสิทธิ์ ในความเป็นมนุษย์ระหว่างแม่กับลูกมากมาย กรณีของแม่ทั่วไปก็คือ ถ้า ไม่ได้จบกฎหมายไม่ได้เป็นทนายความสิทธิ์ในการเยี่ยม ช่วงนี้นี่เขาจะอ้างอย่างเดียวคือโควิด-19 นี่สามารถ ใช้ได้ตลอดเวลา ไม่ว่ากรณีการเยี่ยมไม่ว่าข้ออ้างพรก.คุ้มครองโรค มันเป็นการตัดสิทธิ์ของมนุษย์เนาะ การที่ ถูกพรากลูกถูกพรากจากอกแม่ไปแล้วเนี่ย ทั้งที่เขายังไม่พิพากษาว่ากระทำความผิด ในเมื่อเอาเขาไปกักขังในเรือนจำแล้วเนี่ย คนที่เป็นแม่เนี่ย ควรสามารถจะ เยี่ยมลูกได้ ทุกวันไม่ว่ากรณีใดๆ เพราะว่า ความผูกพันระหว่างแม่ลูกเนี่ย ทางสายเลือดเนี่ย คือ ความทุกข์ทรมานของลูกไปถูกจำกัดสิทธิ์ กระทั่งที่ยังไม่มีความผิด เราคิดว่า สิ่งนี้เนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นไม่ว่าใครก็ช่าง สิทธิ์ในการเยี่ยม มันควรได้สิทธิ์ในการเข้าห้องพิจารณาคดีก็ควรจะได้สิทธิ์ตรงนั้น แต่ตรงนี้ ถูกจำกัดสิทธิ์อย่างมากต้องตรวจละเอียด ตรวจทุกอย่าง เราก็เลยคิดว่า ในการเป็นตัวแทนของแม่เนาะ ก็อยากให้ สังคมเฝ้ามองแล้วก็คอยติดตามแล้วก็ ควรรณรงค์การใช้สิทธิ์ในการเยี่ยมของผู้ต้องขังนะคะ
โอเค เดี๋ยวอยากจะให้คุณแม่ช่วยเล่าถึงอุปสรรคจากการเดินทางคือพี่ไผ่ถูก คุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วแต่ว่าคุณแม่เนี่ยต้องเดินทางไปกลับจากขอนแก่นมา อยากให้เล่าถึงความลำบากหรือว่ากรณีที่ต้องไปเยี่ยมลูกชายที่ตชด.หรือว่าเรือนจำมีความลำบากยังไงบ้างคะ
ก็คือถ้าเป็นกรณีของนักโทษทางการเมืองเนาะ ปรากฏว่าตำรวจกับ คุมฝูงชนนี่เยอะมาก คือ30ได้อะ30บวกเราก็ไม่รู้ว่าลูกเรา มันเป็นนักโทษอะไรนักหนาถึงแบบทำให้คือปกตินี่เรามีตำรวจหรือ เรามีข้าราชการ เราจะมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนาะแต่ปรากฏว่าช่วงนี้นี่ถ้าเห็นตำรวจแล้วรู้สึกว่า <laughs> ความปลอดภัยหาย <laughs> อุปสรรคก็คือว่าการเข้าไปในสถานที่ราชการเนี่ย ต้องตรวจบัตรประชาชนต้องถามรายละเอียด เป็นใครมาจากไหน มาเรื่องอะไรปกตินี่ศาลนี่ก็คือจะเป็นการพิจารณาโดยเปิดเผย ใครที่โดนคดีนี่ก็จะมีญาติไปเยี่ยมหรือว่านักศึกษาทางกฎหมายเขาก็ไปนั่งฟังศึกษา แต่ปรากฏว่าพอมีคดีการเมืองนี่ การตรวจนี่เข้มข้นตั้งแต่ประตูทางเข้า ตรวจสอบบัตรประชาชนแล้วก็แล้วสืบประวัติแล้วก็แล้วถามอยู่นั่นแหละว่าเป็นใครอะไรยังไงเนี่ย ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาสามัญนี่ก็ลำบากเนาะ เราก็เลยคิดว่าอุปสรรคตรงนี้เนี่ย เราเนี่ยอยู่ชัยภูมิกว่าจะมาหาลูกได้นี่ต้องเดินทาง 6-7 ชั่วโมง เราก็คิดว่า เขายังถือเป็นผู้บริสุทธิ์ใครจะมาตาหน้ายังไงก็ช่าง เราก็ต้องมาเยี่ยมลูกของเรา 6-7 ชั่วโมงนี่แต่ว่าอุปสรรคตรงที่เดินทางนี่มันไม่เท่าไหร่หรอกแต่อุปสรรคในการที่จะติดต่อเยี่ยม ไม่ว่าจะปกตินี่ มันไม่ควรไปตชด.ปกตินี่ก็คือ มันต้องเป็นสถานีตำรวจเนาะสถานีตำรวจแล้วก็จะให้ประกันชั้นตำรวจหรือให้ประกันชั้นศาล มันไม่ควรที่จะไปตชด.อ่ะ คือมันไม่ใช่คสช.มันไม่ใช่เขาบอกว่าเผด็จการแล้วแต่ไม่รู้ว่าเผด็จการแบบไทยๆประชาธิปไตยแบบไทยๆก็คือเป็นแบบนี้แหละค่ะเราก็เป็นนักกฎหมายเราก็เลยงงว่าอันไหนคือกฎหมายอันไหนคือปกติ กลายเป็นกฎหมายนี่ปกติมันต้องเป็นหลักใช่ไหมคะกฎหมายต้องเป็นหลักแล้วอย่างอื่นข้อยกเว้นนี่เป็นเรื่องรองแต่กลายเป็นเรื่องรองมาเป็นหลัก มันก็เลยกลับไปกลับมานี่เราคิดว่า เราควรบอกว่าการบังคับใช้กฎหมายมันจะต้องสมดุลเนาะแล้วก็ใช้ให้ทุกฝักทุกฝ่ายไม่ใช่เฉพาะฝ่ายที่เห็นต่างเพราะว่าการเยี่ยมของ พ่อแม่ที่ว่าคิดต่างกับรัฐบาลเนี่ย เยี่ยมยากมาก ไม่ว่าการส่งข้าวส่งอาหารหรือว่าการติดต่อเยี่ยมในเรือนจำนี่มีปัญหาอุปสรรคมากค่ะ